คลิปนี้นะคะพวกเราสามคนก็มาเผาดินน้ำมันให้น้องๆดูนะคะ แต่พี่ดิมขอเตือนก่อนนะ ไม่แนะนำให้น้องๆลอกเลียนแบบนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ดีมตอนนี้เราจะมาทำอะไรครับเนี่ย
ตอนนี้นะคะเราจะมาปิ้งไซเรนเฮดกัน
ตอนนี้นะครับเราจะมาทำ ไซเรนเฮด vs ไม้ขีดไฟ
ไม้ขีดไฟ
ใช
ตาพญา
นะครับ
่
นาค
นี่เดี๋ยววันนี้นะจะให้ทุกคนเนี่ยใช้ไม้ขีดกี่กล่องก็ได้นะตามใจเลย
ได
ว่าไซเรนเฮดตัวเองนี่ต้องใช้ไม้ขีดกี่กล่องนะครับเดี๋ยวจะให้ทุกคนปักนะแล้วก็เราจะมาปิ้งดูกันว่าไซเรนเฮดแต่ละตัวเนี่ยใครจะไปก่อนกัน
้ ได้
มาเดี๋ยวทำฐานของตัวเองเลยนะนี่นะครับไซเรนเฮดหัวอุนจิของพี่พึ่งนะครับเดี๋ยวดูว่าถ้ามันเจอกับไม้ขีดไฟนี่มันจะเป็นยังไงตรงไหนจะละลายก่อนกันของพี่ดีมนะครับนี่โอ้โหเสียดายจัง
สับปะซะสวยเลย
สาปันสวยสาปันมาตั้งนานของพี่ไอก็เหมือนกันนี่
ใช่ กำลังคิดอยู่ประมาณนี้ดีเนาะ
เออจะให้น้องนอนตรงไหนตอนนี้นะครับเราก็ปักกันจะเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใช้ไปคนละกี่กล่องของพี่ไอนี่กี่กล่องแล้วเนี่ย
สิบสองกล่องแล้วพี่นะ
สิบสองกล่องเลยเหรอคูณก่ล่องหนึ่งเท่าไหร่นะสี่สิบ
ใช สี่สิบ
เป็นเท่าไหร่
หกเอ้ยสี่ร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยแปดสิบก้าแล้วว่า
สี่ร้อยแปดสิบก้านแล้วนะครับเดี๋ยวตัวแรกเอาเป็นของพี่ไอซ์ก่อนเลยนะ
ได้เลย
โอเคตอนนี้นะครับนี่เลยพี่ไอซ์จัดการเรียบร้อยแล้ว
ใช
เตาปิ้งห่มูกระทะของเรา
ใช้ไป
น้องสี่ร้อยแปดสิบก้านค่ะ
สี่ร้อยแปดสิบก้านนะมามาดูว่า
ใช่
ไซเรนเฮด ที วี ปะทะไม้ขีดสี่ร้อยแปดสิบก้านนี่จะออกมาเป็นไงนะครับ
ใช่น้องพร้อมแล้วพร้อมที่จะตายแล้วนะ
นี่นะให้วางตรงนี้เลย
เผาศพเผาศพให้น้อง
ถ้าพี่ไอซ์พร้อมแล้วนะจุดเลยนะโอเค
ได้เลยค่ะ
หนึ่งสองสามจุดจากฝั่งไหนก็ได้มันมีสองฝั่ง
เอาตรงกลางดีกว่าพี่นัท
เอาตรงกลางเหรอ
โอ้ติดแล้วติดแล้ว
ใช่
ติดยัง
ดีแล้ว
โอ้
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้
ว้าว
โอ้โห
ไซเรนเฮดย่างเกลี้ยง
โอ
อุ้ย้มือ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 
ยละลายอย่างเร็วเลยอะ
วันนี้เรามาปิกนิกกันนะคะ เราจะกิน อุ้ยมัน
เราจะมาก่อกองไฟ
อุ้ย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 ตัวน้องบางไงพี่นัทแขนไปแล้วอ่ะแขนฝั่งนี้คือเหลือแต่กระดูกแล้ว
เฮ้ย มือหล่นหมดแล้ว
เออ
อ่ะ
เฮ้ยโห
อุ้ยไปไวมากเลยนะ
แล้วตอนนี้นะครับขาไปหมดเลยนะ
ใช
โอ้เป็นช็อกโกแลต่เลยอ่ะ
เฮ้ยเหมือนช็อกโกแลตเลยอะดีม
เออไหลเยิ้ม
เออดูดิ
นี่มันช็อกโก้ช็อกโก้ banana นี่นะไม่ใช่
โอ้โหแล้วดูหัวตอนนี้ทีวีหัวกำลังห้อยแล้ว
ไปแล้ว
ทีวีทีวีมันหนาไงมันก็เลยไปช้า
อืม
ใช
หน่อย
่
ตอนนี้ถ้าหัวหล่นนี่เราจะดับไฟแล้วนะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
มันน่าจะไหม้ไปเยอะ
มันน่าจะไม่เหลืออะไรแล้วนะพี่นัท
มันไม่เหลืออะไรแล้ว
พี่นัทดูดิมันมาอยู่ข้างๆหมดแล้วเนี่ย
สิบสองคนที่เหลือนี่มีใครมีมากกว่าสิบสองกล่องไหม
ของดีมสิบห้ากล่อง
ของดีมสิบห้ากล่องแล้วของพึ่งอ่ะ
โอ้โห
สิบกล่องค่ะ
ของพึ่งสิบกล่องเหรอโหถ้างั้น
สี่ร้อยก้านกับหกร้อยก้านค่ะ
โหอุ้ย
ว้าวไปแล้ว
หัวกระเด็นมานี่เลย
ว้าว
โอ้พอแล้วดับเลยเดี๋ยวจะไม่เหลือเดี๋ยวจะไม่เหลือสภาพศพ
ดับเลยไป ระวังนะ
โอ้ เบาๆเบาๆ เบาๆนะ โอ้
คนช็อกโกแลตย่าง
โอ้ยังไม่ดับเลยนะฝั่งนี้ยังไม่ดับเลย
ไม่ดับเลยเหรอ
เออฝั่งนี้ยังเหลืออยู่เลย
ดับแล้ว
ดับแล้ว
ดับเรียบร้อยแล้วนะครับ
ที่เหลืออยู่คือจอ
อุ้ยนี่
เอ้ยมันนิ่มๆพี่ดูดิ
อุ้ยมันช็อกโกแลตที่ละลายแล้วอะพี่
หัวยังอยู่
ซี่โครง
นี่นะคะ จากการที่สำรวจแล้วเขาเป็นซี่โครงเหลืออยู่แล้วก็
อันนี้ไม่ใช่ช็อกโกแลตนะเนี่ยเออ
แล้วก็จะมีมือนะคะ
อย่าไปหลงกิน
มีมือ แต่มันน่ากินนะเนี่ยมันเหมือนช็อกโกแลตอะ
เคลียร์หัวให้เละดิ อีหัวเละไปแล้วนะครับโอเคครับก็สรุปว่าตัวของพี่ไอนะครับก็เร็วอยู่เหมือนกันนะ
ใช่เพราะว่าตัวมันบางไงพี่
เร็วเพราะว่า เออตัวมันบาง
ต่อไปนะเดี๋ยวมาดูตัวของพี่พึ่งมั่ง ไซเรนเฮด
เย้
มาเลย
ไป
นี่นะครับของพี่พึ่งนะมือต้องอยู่ท่านี้ด้วยเหรออ๋อพนมมือพนมมือโอเค
พนมมือก่อนตาย ไปสวรรค์นะ
นี่โอ้โหมีการพนมมือด้วยพร้อมตายแล้ว
ใช่
พร้อมแล้วเลยหนึ่งสองสามโอ้โ
ว้าว
อ้าว
ห
เพิ่งกลัวเพิ่งกลัว
เอาใหม่
โอ้โหโยนอะไรเนี่ย
ไม่โดน ให้ไอให้ไอจุดมา
เอออย่างเงี้ยติด
เออติดแล้ว
เดี๋ยวก็มาแล้ว
ไม่มาไม่ติด ดับแล้ว
อ้าวเฮ้ยดีม เขามี
อาถรรพ์
เฮ้ย
อาถรรพ์
เขามีของปะเนี่ย
อาถรรพ์น่ะ
อีกรอบหนึ่งนะ
เขามีของหรือว่าเขาจุดไม่เป็นติดแล้วติดแล้ว
ไม่ติด
ไม่ติด
เฮ้ย
อ๋ออาถรรพ์
ไหนหนูลองได้ไหมเดี๋ยวหนูลองนะ
อ๋อ เออ ถ้าพี่ไอเฮ้ยเฮ้ยไอก็จุดไม่ได้เหรอติดแล้วโอ้โห
ได้แล้ ว โอ้
อุ้ยไฟมันพึบเร็วมากเลยอะ
โอ้โห โอ้โหไล่มนเหรอ เฮ้ยหัวหัว
เฮ้ยเฮ้ยไปไวมากอ่ะ
เฮ้ย
หัวยังอยู่
ตอนนี้ขาอะไรหล่นหมดแล้วนะ
พี่ดูดิเขาจ้องหน้าพี่อะพี่โดนแน่
เฮ้ยพี่หลบแล้ว พี่ไม่เกี่ยวเลย
แน่ นี่นะโดน
โอ้ยตอนนี้หัวค่อยๆห้อยลงมาแล้ว
แต่มือเขายังคงพนมมืออยู่นะ
อุ้ย หัวร่วงไปแล้วอะ โหแต่ขานี่เละหมดเลย
โอ้ยเหลือตัวแล้วเนี่ย
พี่ว่าพอแล้วแหละดับไฟได้ละเพราะว่าไม่งั้นไฟมันจะไหม้กระดาษข้างล่าง
อุ้ยลบหมดแล้วพี่นัท
โอ
โอ้
เอาพึ่งเบา
เบาได้เบาพึ่งเบาได้เบา
เบาได้เบาพึ่ง
ตอนนี้กลิ่นแรงมากเลยนะดิม
เหม็นมาก
ขอดูหน้าเขาหน่อยดิเขายังโอเคไหม
แต่ที่รู้ๆว่าเขาอาฆาตมาก
ลูกตายังอยู่ฟันยังอยู่นะ
อาฆาตอุ้ย อุ้ยตายังจ้องอยู่เลยจ้องพึ่งอ่ะจ้องไอ้ดิ
เขาอาฆาต
ไอ้อ่ะ
ไม่หนูไม่ได้ทำ
ไอ้เป็นคนไอ้เนี่ย
หนูต้องทำอ่ะเขาบังคับอ่ะพี่
เห็นปะ
เออ
นัทนั่นแหละบังคับให้หนูจุด
หนูจุดตั้งหลายอันไม่ติดแต่พอไอ้จุดอันเดียวติดเลย
เออ เออมันต้องมาตามไอ้ไอ้ระวังนะคืนนี้
อ่า
ไอ้ระวังนะ ตัวสุดท้ายเลยนะตัวของพี่ดีมนะครับตัวนี้คือไม้ขีดแบบยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่เยอะที่สุดเลยนะ
หกร้อยก้านนะครับ
ร้อยเก้า
โอ้โหเสียดายจัง
ใช่อุตส่าห์ปั้นซะสวยเลย
ไซเรนเฮดหัวหลอดไฟของพี่ดีมนะครับ
คุณงานความดีที่เคยได้กินคนไว้
โอ้โห คุณงามความดีที่เคยได้กินคนไว้อันนี้มีความดีเหรอ
ใช่ ใช่คุณงามความดีที่เคยได้กิน
เราขอตายอย่าง
เออ
คนไว้
สงบ
<laughs> อุ้ยมีดอกไม้ด้วย
หนูหาดอกไม้มาให้
เฮ้ยมีดอกไม้ให้ด้วยเหรอ
อุ้ย
ขอบคุณมาก
ตายอย่างสวยงาม
ตายอย่างสวยงามมีดอกไม้
เออ นี่นะครับมาพร้อมแล้วนะครับจะให้พี่ดีมจุดแล้วไซเรนเฮดตัวที่ใช้ไม้ขีดเยอะที่สุดของเราไซเรนเฮดหัวไฟแดงนะครับหนึ่งสองสาม ปึ๊บโอ้โห
ว้า ว
ติดยังไว
ไฟลุก
ว้า
เฮ้ยเฮ
ว
ว้าว
้ยเฮ้ย้
โอ ย
ดูไม้ขีดมันฟูดิ
ไฟแรงมากเลย
มันฟูเร็วมากเลย
โอ้ โอ้โห
กองใหญ่มาก
โอ้
ว้าว
ติดยังไว
ไฟลุก
ว้าว
เฮ้ยโอ้โห
กองใหญ่มาก น่ากลัวน่ากลัวว่ะ
โอ้โหแล้วมันสีดำด้วยอ่ะตัวเนี้ย
ของดีมน่ากลัวมากเลยอะ
ดีม
พี่ดีมโดนแน่คืนนี้อ่ะ
โดนแน่วันนี้ห้ามเปิดหน้าต่างนะ ของดีมนี่คือแบบสุดๆจริงๆนะเพราะว่าไฟแรงที่สุดเลยอ่ะ
ดวงวิญญาณเขาได้ขึ้นไปสู่สุคติแล้ว มีนกมารับ
โอ้ยมีนกอะไรมาด้วยอะดีม
มารับดวงวิญญาณ
ใช่ตัวนี้เฮี้ยนเลย
เออเฮี้ยนมากเมื่อกี้ได้ยินเสียง
เฮ้ยเออ บังเอิญ
พึ่งนี่ฝันถึงไซเรนเฮดอีกแล้ววันนี้
บังเอิญแหละ
ไม่มีอะไรหรอก
เออเราเป็นทั้งผู้สร้างแล้วก็
ผู้ทำลาย
ผู้ทำลาย
ผู้ทำลายด้วยพี่ดีมจะทำการดับไฟแล้วนะครับ
ว้า
โอ้
ว
ขนาดดับควันยังเยอะขนาดนี้เลยอ่ะโอ้
ว้าวโอ้ย
พี่ดีม
เชฟกระทะเหล็ก
นึกว่าเชฟกระทะเหล็กไหนลองเคลียร์ดิ
อันนี้ก็เป็นซากขา
เออ
แล้วเขาก็ได้เป็นขี้เถ้าพี่อย่าลืมเอาไปเขาอืมทำบุญให้เขาด้วยนะ
ทำบุญ
โอ้ยตรงนี้ยังเหลือดำๆอยู่เนี่ยยังมีกลิ่นอยู่เลยอะ
ใช่ นี่อันนี้เป็นไฟเขียวไฟเหลืองไฟแดงนะคะเนี่ย
ไหนยังเหลืออยู่อีกเหรอ
เหลือนิดนิด
คลิปนี้นะคะพวกเราสามคนก็มาเผาดินน้ำมันให้น้องๆดูนะคะแต่พี่ดิมขอเตือนก่อนนะไม่แนะนำให้น้องๆลอกเลียนแบบนะคะเพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอนะคะแล้วยิ่งเล่นกับไฟเนี่ยต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะคะไม่แนะนำเด็ดขาดนะคะถ้าน้องคนไหนนะคะชอบดูคลิปที่พวกเรามาปั้นดินน้ำมันแล้วก็มาเผาอย่างนี้นะคะสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยว่าอยากให้เอาตัวอะไรมาเผานะคะเดี๋ยวพี่ดิมจะทำให้ดูนะคะแล้ววันนี้ค่ะพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องพวกเรานะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
Okay.
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ